มีก่อบเวลาน่าก็คงไปในเดือนหน้าเดียวแหละอะไรนะเหรอคนเสนอเป็นคนนายกก็ป่าละ่ะนายกคนเสนออเป่ะสา,ามคนนั่นนะ่ะ นายกไม่ได้พูดอะไรเลยน้มาจากไหนอ่ะใครใครเสนอมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนก็มีคุณสมบัติหมดอ่ะนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกตัีนะแล้วก็ความสมัครใจของเขาด้วยบอก็ทำมาตลอดอ่ะืกอเดี๋ยวคอยตุลา ก็ผมก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองรัฐมนตรีได้ทำกับดูแลในภาพรวมนะในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ทํางานตามหน้าที่ของตัวเองไปแล้วก็เน้นย้าแต่เพียงว่าขอใหออ้ปฏิบัติด้วยความนุ่มนวลน,นะเพราะว่าเป็นเด็กเป็นลูกหลานของทั้งนั้นนะ่ะนะเพราะฉะนนั้ในส่วนของตรงนี้ก็ขอร้องว่าอะไรที่มันไม่กวนไม่ถูก นะฐานที่การต่างๆอะไรเหล่านี้ที่มันมีกติกามีกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะปฏิบัติให้มันเกิดปัญหาก็ต้องกระทั่งระวังกันนะแต่นั้นก็ตามผมก็ย้ำเย้าที่ขอให้ดำเนินการอย่างระมัดระวังที่สุดนะเพราะว่าอาจจะมีอยู่หลายคนหรือหลายฝ่ายที่พยายามจะให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแล้วนะเพะะื่อนำไปสู่การบานปลายนะซึ่งรัฐบาลก็จําเป็นที่จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นนะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้ชมุมนุมด้วยนะจาก ในช่วงที่ผ่านมาก็ทุกคนก็ทราบดีคนทั้งประเทศก็ทราบดีเกิดอะไรขึ้นนะแล้วกฎหมายมันคืออะไรนะรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญนั้นก็มีกฎหมายลูกอีกหลายร้อยกฎหมายนะเพราะนั้นถ้าเรามัวแต่อ้างเรื่องรัฐธรรมนูญแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นกฎหมายในกรอบใหญ่ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเป็นกฎหมายลูกซึ่งทุกคนต้องมาระวังไปด้วยผมไม่ได้กูใครนะแต่ประเทศชาติมันอยู่ด้วยกฎหมายมันอยู่ด้วยหลักการและเหตุผลของกฎหมายแต่ละฉบับนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนตั้งใจจะฝ่าฝ,าฝาืนกฎหมายผมคิดว่าคนอื่นๆคนทั้งประเทศเขาจะยอมยินยอมหรือไม่นะเพราะมันเกิดผลว่าทบกคน,นเขาด้วย ในช่วงนี้ผมไม่ได้ไปขัดแย้งกับท่านนะท่านจะชุมนมุมท่านจะอะไรของท่านก็ที่ท่านอ้างตามนู่นก็ว่าไปนะแต่ในส่วนที่จะําให้บ้านเมืองมันเนสียหายเดือดร้อนขอให้ท่านมีจิตสำนึกตรงนี้ด้วยเพราะท่านก็คือคนไทยแล้วอทางประเทศไทยมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะยังช่วงที่เศรษฐกิจมันมีปัญหาในช่วงนี้ทุกคนก็ต้องร่วมรับการ,รับผิดชอบนั่นแหละนะนะคงไม่ใช่นายกหรือรัฐบาลแต่เพียงผู้เดียวนะเพราะนั้นกะ็นขอเข้าใจในหลักการและผลตรงนี้ด้วย ในส่วนของแนวทางการขับเคลือล่อนต่างๆผมก็ทราบอยู่แล้วละ่ะว่าจะทําอะไรบ้างไปที่ไหนอะไรอย่างไรก็เพียงแต่ว่าก็ขอเตือนว่าให้รนะมัดระวังที่สุดนะอะไรที่มันไม่สมควรก็อย่าไปกระทําผมก็อยากจะอดทนอย่างยิ่งยวดอยู่แล้วนะท่านก็เห็นว่า,ะาระยะปวที่ผ่านมาผมก็อยากอดทนหาวิธีการแก้หาที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ทํำยังไงประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้าได้เพราะว่าหลายคนหลายส่วนยังเดือดร้อนอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆแล้วถ้ามีอะไรที่มันมันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นได้ไหมถ้ามันไม่ได้แล้วใครจะต้องช่วยกันดูแลต่อไปใครจะรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ทุกคนคิดให้ให้ครบถ้วนกระบวนความนะ โอเคหละจะชมนุมจะอะไรก็แล้วแต่มันท่านว่าเป็นติตของท่านท่านก็ว่างท่านไปแต่สิตทธิของคนอื่นจะว่ายังไงนะในเรื่องของสถานที่ราชการจะว่ายังไงนะสิ่งเหล่านี้มันมเป็นเป็นกติกาของของประเทศนะกฎหมายของประเทศที่มันทุกคนนะจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากการกระทําอย่างที่เขาพูดว่าอะไรอยู่เกตวัดอยู่เพยภาษาฝรัง่งเขาพูดอย่างนี้ ท่านทาอะไรท่านได้อย่างนั้นแหละคาว่าได้อย่างนั้นอาจจะไม่ไม,ไม่ไม่ได้ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนแต่ประเทศชาติเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนนะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นอยากจะในเมื่อทุกคนบอกว่ารักชาติรักประเทศต้องการจะแก้ไขประเทศก็ต้องเริ่มจากการแก้ไขตัวเองซะก่อนว่าจะต้องเข้าใจกันยังไง ถ้าเริ่มต้นในสิ่งที่มันขัดแย้งกันตลอดมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดนะั่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราต้องมองไปข้างหน้าคำว่าข้างหน้าก็คือมันก็ต้องทําสืบสารแต่วันนี้นะไม่ใช่ว่าเออจะเปลี่ยนพุ๊บทีเดียวแล้วไปเป็นแบบนั้นเลยลองไปดูที่มันทําได้ไหมนะกฎหมายมันเป็นยังไง แนะวิธีการทํางานเป็นยังไงเพราะนั้นหลายคนก็พูดออกมาแล้วก็ทําให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือโดยที่ไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่พูดมาแล้วนั้นมันเป็นอันตรายหรือมันทําได้หรือไม่ได้นะแต่ทุกคนก็พูดให้เพื่อเป็นการปลุกเร้าคนเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะเราผ่านบทเรียนมามา,มากพอสมควรแล้วในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดมาหลายครั้งแล้วแล้วก็บางครั้งก็คนเดิมๆก็อยู่นะแล้วก็วันนี้ก็ยังยังทำเช่นนั้นอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทราบดีนั่นแหละนะผมคงไม่ไปเอ่ยถึงใครให้มันให,ให,ให,ให้ให้มีปัญหากันอีกนะทุกคนต้องมีจิตสำนึกสิตราบใดที่ทุกคนอยู่ในประเทศไทยก็ต้องจิตสำนึกร่รวมกันว่าเอ๊ะทำไงประเทศชาติจะปลอดภัยประชาชนปลอดภัยนะการพัฒนาประเทศ่าๆมาเดินไปข้างหน้านะหลายส่วนหลายอย่างทุกคนก็ยอมรับ ต้องยอมรับว่ามันมีความก้าวหน้าบางอย่างมันทําได้เร็วก็ทําได้บางอย่างไม่ได้ก็ต้องแก้กันต่อไปผมคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ที่นําทุกอย่างมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็เดินหน้าประเทศไปหลายมิติด้วยกันนะนันก็ให้ความเป็นธรรมด้วยกับนะการทํางานของรัฐบาลนะไม่ว่าแต่ผมมาอย่างไงก็ตามอ่ะแต่ผมก็คิดว่าผมก็ทําหลายอย่างให้กับประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่มันเป็นการทํางานตามหน้าที่ นะในเมื่อผมเป็นนายกผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมนะและไม่ต้องการที่จะให้ใครมาชื่นชมนะคนผมภูมิใจของผมเองว่าผมทําสิ่งเหล่านี้นเพื่อใครนะทำเพื่อใครก็ทําเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อลูกเพื่อหลานหกสิบเจ็ดล้าน 67, 000, คนในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้นึกถึงคนอีกหกสิบกว่าล้านว่าเขาจะลาบากไหมเขาจะโอดไหมถ้าประเทศชาติมันวุ่นวายนะถ้าต่างชาติเขาจะเป็นยังไง วันนี้เราก็เตรียมการในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการนําคนเข้ามาเพื่อจะทาให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นผมถามมาท,ทุกอย่างมาหยุดวันนี้แล้วแล้วใครจะทําและจะทําได้หรือไม่เนะีเพราะฉะนั้นก็ลองมองทั้งสองทางสื่อสารทั้งสองทางแล้วมาวิเคราะห์ใคร่ครองดูที่ว่าเราควรจะทํำยังไงกันผมถือว่าเป็นความรับผิดชอบของคนไทยทุกคนนะครับบ้านเมืองมันก็มีปัญหาเยอะพออยู่แล้วนะจึงผมพยายามจะแก้ให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องต้อง อย่างวันนี้ก็มอปรางวัลนะคนดีๆก็เยอะแยะคนที่เขาตั้งใจทํางานก็เยอะเยอะมากกว่าคนไม่ดีนะคนไม่ดีก็ก็จะต้องแก่จะต้องอะไรทําให้ตัวเองเป็นคนดีขึ้นให้สังคมยอมรับให้มากยิ่งขึ้นมันก็เท่านั้นเองอ่ะสังคมมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะแต่ถ้าเราบวได้ขัดแย้งกันไปกันมาหรือทํางานโดยเริ่มต้นด้วยความขัดแย้งมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าใครจะจะมาหรือจะไปมันก็ทะเลาะกันอยู่แบบนี้น่ะ แล้วผมถามว่าประเทศชาติมันจะจะอยู่ได้ไหมนะที่เราเรียกว่าศักยภาพของเราประเทศไทยมีมากมายทุกคนรู้ดีแต่ปรากฏว่าทุกคนก็หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหลายคนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่มันทาลายศักยภาพและโอกาสของประเทศไทยในเวทีของเราเองในเวทีโลกด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังประชาชนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาที่นอกเหนือจากกลุ่มที่ชุมุมเนี่ยได้เข้าใจ แล้ว,ว่าเราจะช่วยเหลือบ้านเมืองกันได้อย่างไรนะในเวลานี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ